คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับสรรหามาเล่าฮะเราจะพาไปพบกับซอฟต์พาวเวอร์ของเด็ดของดีในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างครับกับงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนบ้านป่าแดง งานในครั้งนี้จะมีอะไรนำมาชมนำมาโชว์ที่เกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์กันบ้าง สินค้าของเด็ดของดีจะมีอะไรกันบ้างนะฮะแหมเหมือนวันนี้นะฮะเอามาประดับเสื้อแบบนี้แหมดูสวยงามเลยนะครับวันนี้ครับเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะฮะกับนายกเทศมนตรีตำบลหนองพยอมนะครับท่านธนันท์สารอุดครับแล้วก็ทางด้านของท่านปลัดเทศบาลตำบลหนองพยอมนะครับท่านโชติกาไชยภัทรโสทรนะฮะแล้วก็ท่านประธานศูนย์ทอผ้าบ้านป่าแดงครับท่านสังวรเหลืองสนิททั้ง3ท่านอยู่ในรายการของเรากันแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมโอ้โหนี้เรานำของเด็ดของดีกันมานะ มีทั้งผ้าทอผ้าขาวม้าต่างๆนะครับที่เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่อยอดได้หลากหลายเลยนะเหมือนแบบบางคนบอกว่าเอ๊ะแบบนี้โบเนี่ยผู้หญิงติดได้อย่างเดียวเนี่ยเอามาประดับแบบนี้ก็ดูสวยงามนะ
เอามาประดับได้สวยงามเลย
ก่อนอื่นเนี่ยนะฮะอยากให้ทางด้านของท่านนายกครับ ได้เล่าให้ฟังหน่อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนบ้านป่าแดงเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างครับ
ครับที่มาที่ไปของงานกำฟ้าไทยพวนครับเมื่ออดีตการก็เป็นชาวไทยพวนที่ย้ายมาจากลพบุรี
อืม
นะครับก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านป่าแดง
อืม
ครับ
นะครับก็ได้มา ปัก รากรากฐานกันที่นี่เป็นเวลาร่วม100
อืม
ปีแล้วครับ
โอ้เหรอฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นชาติพันธุ์
ชาติพันธุ์ครับ
ที่อพยพย้ายถิ่นมาอยู่ที่เนี่ยเป็นร้อยกว่าปีเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเป็นกำเนิดของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
อืม
ครับ
ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ครับเช่นเดียวกับงานแบบนี้
ค่ะ
ครับ
จัดกันมานานหรือยังฮะ
จัดมาครั้งนี้เป็นครั้งที่
โอ้โห 45นะ
โอ้ยเท่ากับว่าถ้าไม่รวมตรงช่วงโควิดนี่คือน่าจะมากกว่า45 ปีที่มีการจัด
45ครับ ครับ
อืม
งานประเพณีแบบนี้นะคะ
ครับ
ครับผมแล้ว
แล้ว ปกติเนาะจัดกันเนี่ยเราจะจัดขึ้นที่ไหนหรือเราจะยึดวันไหนขึ้นเป็นวันจัดงานประเพณีคะ
ครับ อืม
ครับเราจะจัดงานตามวันที่ขึ้น3 ค่ำเดือน
อ๋
ครับผม
3ครับตรงกับเป็นวันกำฟ้า
อ ค่ะ
ครับ เป็นตามหลักความเชื่อทางศาสนาประเพณีของเขานั่นแหละ
ครับผม
ท่านปลัดครับปีนี้จัดวันไหนอย่างไร
ค่ะสำหรับงานกำฟ้าปีนี้นะคะก็จะจัดระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 21 มกราคม 2569 ค่ะ
อืม ครับผม
จัดที่ไหนยังไงคะเนี่ย
สำหรับสถานที่จัดงานนะคะวันที่ 20 ก็จะมี การเผาข้าวหลามทิพย์
ค่ะ
หลังจากพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดินนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีกิจกรรมขบวนแห่พาข้าวแรง
อืม
นะคะแล้วก็อาจจะเป็นสาวงามของ
อ๋อ
ไทยพวนบ้านป่าแดง
อ่
ครับผม
นะคะแล้วก็เดินเข้าสู่สนามมีกิจกรรมบนเวทีค่ะ
า
ครับ
ค่ะ
มีการแสดงแสงสีเสียงมีการถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อืม
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วก็มีการแสดงที่เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์รวมไปถึง
ครับ
การแสดงเกี่ยวกับตำนานของเจ้าชมพูค่ะราชันแห่งชาวไทยพวน
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีการในค่ำคืนวันนั้นก็จะมีการออกร้าน การจำหน่ายผ้าทอของป่าแดงแล้วก็สินค้าโอท็อปค่ะ 5 ดาวของ
ครับ ครับผม
อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรด้วยค่ะ
ครับครับ ครับผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงฮะที่พูดว่าประเพณีกำฟ้า
เอออยากรู้คำว่ากำฟ้าเออ
ใช่ คืออะไรครับเป็นประเพณีอะไรอย่างไรบ้างฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านนายกก็ได้ครับ
ครับ ประเพณีกำฟ้าก็เป็นประเพณีที่จะขอพรจากเทพยาฟ้าดิน
อืม
ที่จะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับก็
คือกำฟ้าแต่ว่าการขอพรใช่
กำฟ้า
ครับ
การขอพรจากฟ้า
ไหมกำฟ้า ขอพรจากฟ้าเทพยดาต่างๆ
ใช่
นะฮะก็ได้มีการจัดขึ้นในช่วงนี้แหละต้นปีนะ
อ๋อ
ครับ
เป็นการรับปีใหม่กันด้วยแบบนี้ใช่ไหมฮะหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่เราจะจัดตรงกับ วันขึ้น3 ค่ำเดือน3ครับ
ดูข้างขึ้นข้างแรมจะใช้เป็นขึ้น3ค่ำเดือน3
ครับ
ครับ
ของทุกๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
ปีนะคะ
ใช่
แล้วทีนี้เนี่ยงานประเพณีหลักๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินเราเนี่ยประเพณีหลักๆในการที่หรือพิธีกรรมต่างๆที่เราจะขอพรจากฟ้าเราทำอะไรกันบ้างคะมีพิธีอะไรไหมบวงสรวงเทพยดาอะไรยังไงคะ
ค่ะเหมือนในวันที่ 20 มกรานะคะช่วงตั้งแต่บ่ายสามครึ่งเป็นต้นไปก็จะมีในเรื่องของพิธีบวงสรวงมีศาสนาพุทธพราหมณ์ค่ะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เพื่อมาขอพรจากเทพยดาฟ้าดินแล้วก็เป็นการขอขมาลาโทษ
ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งมีการทำมานานตั้งแต่บรรพบุรุษเนาะ
ครับ
แล้วก็
อืม
มีการเผาข้าวหลามทิพย์ค่ะซึ่งจะมีพิธีพราหมณ์ในเรื่องของการเหมือนคล้ายๆว่าเมื่อสมัยก่อนมีการมากินข้าวมาซุ้มข้าวแรงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการเผาข้าวหลามมากินด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มีแบบว่าบางที่เขาบอกแห่นางแมวบ้างรำขอฝนบ้าง
อันนี้ก็เหมือนเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นการขอน้ำเพื่อให้มีน้ำเนื่องจากว่าพื้นที่ของป่าแดงอะค่ะหมู่167อะในเขตตำบลหนองพยอมอะค่ะจะ
ค่ะ
ครับ
มี ในเรื่องของการทำนา
อ๋
ครับ
ก็จะให้มีน้ำตกต้องตาม
อ
อืม
ฤดูกาลค่ะ
ครับผมอ่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของการทอผ้าเอออยากรู้อยู่อย่างหนึ่ง
เมื่อกี้เป็นเรื่องของประเพณีแล้วเนาะการกิจกรรมต่าง
ใช่แล้วเรื่องของ วัฒนธรรมแล้วก็ผ้าทอต่างๆที่อยู่ในพื้นที่กันบ้างอันนี้เรามีการทอผ้าเป็นประเพณีของเราอยู่แล้วหรือไม่ยังไงคะแม่คะ
ค่ะ ในเรื่องของการทอผ้านะคะ มาจากบรรพบุรุษเลยค่ะ ที่ติดตามมาจากบ้านหมี่ลพบุรีนะคะ
อืม
ๆอ่าครับ
โอ้บ้านหมี่ขึ้นชื่อเรื่องผ้าอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ทอส่วนมากก็จะทอใช้กันเอง
ครับ
ค่ะ
ระยะหลังมาก็ มีลูกค้าสนใจก็มีการซื้อขาย
อืม อ่ะอย่างวันนี้ครับที่เอามาโชว์กันฮะเป็นอะไรอย่างกันบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ใช่ ค่ะ
หลากหลายลาย
อ่ะ
ค่ะ
ด้วย
เชิญหยิบได้เลยนะฮะดูได้เลยฮะข้างหน้าเนี่ยตรงนี้เลยครับ
หยิบบอกได้เลยคุณแม่
ค่ะ
นี่นะฮะอ่ะตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยอันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นอะไรบ้างคุณแม่
อ๋อ อันนี้เป็น ผ้า ผ้ามัดหมี่
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ทอสี่ตะกอนะคะ เป็นลาย
อันนี้หลากหลายสีสันมากอันนี้เรียกว่าลายอะไรคะ
ใช่ค่ะอันเขาเรียกสไลด์ค่ะ สไลด์เขาเรียกว่าสไลด์
สไลด์โอ
สไลด์ลาย
้สไลด์ลายอุ้ย
อันนี้ผสม
สีสวยเลยนะ
งดงามสวย
ผสาน ผสมผสานกันหลายอย่าง มีลายต้นสน
ครับ
นะคะแล้วก็มีลายขอนนาคแล้วก็เป็น
ค่ะ
ครับ
ลาย ดาวจรัสแสง
อ่า
ค่ะ
อันนี้คือเราทำกันในกลุ่มใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะในหมู่บ้าน
ไหมฮะ ปัจจุบันเนี้ยครับมีผู้ที่ยังมาทอผ้าอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยประมาณกี่ครัวเรือนยังไงบ้าง
อ๋อ
สมาชิกนะคะแม่ที่อยู่ในกลุ่มเรา
ก็เยอะอยู่นะคะอยู่ในกลุ่มของป้าเองก็30กว่าคนแล้วก็มีของเอกชนเขาอีก
ครับ
2 เจ้า
อืม
อ่า
ค่ะที่ทำกันอยู่3 เจ้า
ครับผม อ่ะจากผ้าทอตรงนั้นนะฮะผ้าทอมัดหมี่ใช่ไหมครับมาตรงนี้กันบ้างอันนี้คืออะไรเอ่ย
ค่ะ อันนี้คือเป็นของที่อยาก อย่างสมมุติเศษผ้าเหลือหรือ
อ่
ครับ
อะไรเหลืออย่างเงี้ยเราก็เอามาทำเป็นของประดับ
า
อ่า
เป็นพวก gift shop เป็นพวก
ครับ
อ่า
ติดกิ๊บติดอะไรอย่างงี้นะคะเป็นหมอน
อันนี้คือเป็นผ้าขาวม้าใช่ไหมฮะเป็นผ้าขาวม้าเราก็ทำก็ทอเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นผ้าขาวม้า ใช่ค่ะ
นะฮะนี่
ทอเอง
คือเศษผ้าที่เหลือนะครับก็เอามาทำเป็นของต่างๆนะครับนี่ฮะอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ
คาดผมสวยอะ
หมอน
ใช่ค่ะหมอน
คุณยิม ขอดิฉันสักอันหนึ่งสิอยากจะลอง
ที่คาดผมนะฮะนี่นะฮะ
อ่า
นี่
ได้
อยากจะลองอ่ะขอเป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วกัน
ลองดูนะครับว่าใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็หรือว่าจะเป็นที่กระเป๋าใส่เหรียญแบบนี้เนาะก็เอามาทำคือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช้ได้ทุกคนทุกวัยนะ
ค่ะค่ะ
คือไม่สูญเปล่ากับการที่ทอผ้ามา1ผืนแล้วนะครับก็คือเศษผ้าเหล่านี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอามาทำเป็น
ค่ะ
gift shop เป็นเครื่องประดับต่างๆได้ไม่สูญเปล่านะฮะในการที่ทอผ้ามา1ผืนนะครับก็สามารถ เอาพวกนี้มาต่อยอดได้แทนที่จะเอาไปทิ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับเนี่ยผ้าขาวม้าสวยงามมาก
นอกจากนี้ก็อยากจะถามนิดหนึ่งว่านอกจากเอามาต่อเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนแบบนี้แล้วนะคะในเรื่องของการจัดจำหน่ายเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายยังไงที่ไหนยังไงกันบ้าง
ค่ะก็ อยู่ในหมู่บ้านก็มีอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ก็คือหมายถึงอยู่ที่รวมกลุ่มกันจะมีในเครื่องของการทอ
ค่ะ
มัดอยู่ตรงนั้นเลยเสร็จ
อ๋อ
ครับ
เลยค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
มาด้านนั้นกันบ้างนะทางคุณ
ดิฉันก็โชยมามากแล้วค่ะ
อาหารนี่ก็เป็นอาหารถิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอาหารพื้นถิ่น
อะไรเป็นอะไรกันบ้างคุณแม่
อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาย่างนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไก่ดง
ครับ
แล้วก็อันนี้น่องไก่ทอด
อ๋อ จำ
ครับ
อันนี้ข้าวเหนียว
ได้ว่าในงานเขาจะมีขันโตกให้นั่งกิน
ใช่
ใช่
กัน
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยเนาะเพราะว่าเคยไปมาหลายครั้งเหมือนกันแล้วเราก็จะมีขันโตกไว้สำหรับให้นั่งกินกันเป็นซุ้มๆหรือเขาเรียกว่าอะไร
แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะหาข้าวแรง
เป็นกลุ่มขาผ่าเข้าแล
เป็นพาข้าวแลงค่ะ
และอันนี้คือปลาเผา
อันนี้ก็คือปลาเผาปีนี้มีเสริมขึ้นมาคือเป็นปลาเผาค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือในประเพณีที่บอกว่าไม่มีการเผาข้าวหลามด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เผาข้าวหลามทิพย์
ทำไมถึงต้องมีการเผาข้าวหลามในประเพณีกำฟ้า
ข้าวหลามนี่คือเป็นข้าวหลามทิพย์เพราะเช้า
ยังไงฮะ
เป็นข้าวหลามทิพย์คือเช้ามาเป็นวัน ขึ้นสามค่ำเราต้องเอาข้าวหลามไปทำบุญ
ค่ะ อ่
ครับ
ไปทำบุญใส่
า
อืมอืมอืม
บาตรค่ะ
คล้ายๆกวนข้าวทิพย์นะคุณ
อ่าครับ
ใช่
คำว่าทิพย์คือเหมือนแบบว่าเรากวนได้มาจากเทวดาให้พรมาลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นว่าการที่รับประทานข้าวหลามเนี่ยก็คือความเป็นสิริมงคลของลูก
คือเป็นเหมือนคำถวายเทวดา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลานในหมู่บ้านกันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นนักท่องเที่ยวเองนะครับถ้าเกิดเราไปเที่ยวเนี่ยนะฮะเขามีอาหารมีขันโตกแบบนี้ให้รับประทานเนี่ยแล้วก็อย่าลืมพลาดนะคือข้าวหลามนี่แหละนะเพื่อความเป็นมงคลด้วยเนาะ
อ่า
ค่ะ
ในการที่เริ่มต้นสิ่งดีๆในช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ประเพณีดีๆที่มีการสืบทอดกันมาแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราย้ำกันอีกทีแล้วกันครับว่ากิจกรรมในครั้งนี้งานที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับมีวันไหนอย่างไรจัดขึ้นที่ไหนตรงไหนมีกิจกรรมในแต่ละวันอะไรที่ห้ามพลาดกันบ้างเชิญได้เลยครับ
ค่ะก็สำหรับวันที่ 20 นอกจากจะมีแสงสีเสียงบนเวทีนะคะ ก็เชิญมารับชมรับฟังน้องโบ ซูเปอร์วาเลนไทน์นะคะแล้วก็วง GT Band ที่จะร่วมแสดงบนเวทีด้วยนะคะแล้วก็ในวันที่
ค่ะ
21 ค่ะก็จะมีการแสดงของน้องยูกิไหทองคำ
อืม
นะคะร่วมกับ มีการเสริม ชกมวยไทย
ครับ
boxing show ด้วยค่ะ
ครับผมนี่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของท่านนายกเองแหละครับในส่วนของประเพณีที่อยากจะให้เขาเรียกว่าคนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยได้มาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของเราเราจะมีประเพณีมีกิจกรรมอะไรทางประเพณีที่เกิดขึ้นบ้างในช่วงนั้นครับ
ครับช่วงที่เข้าไปก็จะมีการ แห่พาข้าวแลงเข้าไปในสถานที่นะครับ
ครับ
สถานที่ก็จัดที่โรงเรียนบ้านป่าแดงครับ
ครับ
อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับตำบลหนองพะยอมนะครับ
อ่า ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับเข้าไปแล้ว ก็ตำนานก็จะมีที่ว่าเข้าไปดูแสงสีเสียงประวัติการเป็นมาของ
ของไทยพวน
ชาวไทยพวนที่
ของไทย
ครับ
อพยพมานะครับ
พวน
ครับผมการแสดงแสงสีเสียงเนี่ยครับต้องจองล่วงหน้าไหมชมฟรีหรือเปล่าหรือยังไงบ้าง
ค่ะ
ชมฟรีค่ะ
ชมฟรีหมดเลยนะฮะโอ้
ตลอดงาน
ชมฟรีตลอดทางงานด้วยก่อนไปก่
โหอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับอ่ะ ในส่วนของสินค้าเชิญสินค้าบ้าง
อนอันนี้ขอนิดนึงเลยคุณแม่นอกจากที่จะมาเป็นสินค้าแล้วถ้าเกิดว่ามีน้องๆหนูๆอยากจะเรียนรู้วิถีไทยพวนอยากทอผ้าอยากเรียนรู้ลายผ้าต่างๆเนี่ยนะคะสามารถติดต่อคุณแม่ได้ที่ไหนคะ
อืม
เบอร์โทร 0892721604 ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อ
โทรไปที่เบอร์คุณ
ไป
ได้
แม่อะไรคะ
ใช่ค่ะโทรที่เบอร์ของคุณแม่เลย
ครับผม แล้วก็ ในวันงานนะครับสิ่งที่เห็นเหล่านี้เนี่ย
จะมีเลย
เรามีไปจัดโชว์จัดจำหน่ายแน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะมีค่ะ
อ่ะก็ไปเลือกช็อปเลือกชิมกันได้ในงานนะครับทิ้งท้ายแล้วให้ท่านนายกได้เชิญชวนคุณผู้ชมครับไปเที่ยวกันในงานประเพณีในครั้งนี้เชิญชวนได้เลยครับ
ครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้มาเที่ยวงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนบ้านป่าแดง
ครับ
ครับก็ ประเพณีครั้งนี้เป็นประเพณีที่จัดระดับจังหวัด
ครับ
นะครับ ขอเชิญทุกๆท่านนะครับ
ครับผมกับก็ไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ กับงานประเพณีกำฟ้าไทยพวนบ้านป่าแดงวันนี้ ต้องขอบคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับและวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงกันแล้วครับ กับรายการห้องนั่งเล่า เราทั้งหมดนี้ลากันไปก่อนกับคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ